โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดย่อสายไฟนะครับผม อันนี้เป็นลูกค้าส่งมาทำจากสุราษฎร์นะครับผม จากทางใต้เลย นะครับผม อันนี้เป็นของรุ่น Stallion Centaur 150 นะครับ ทำระบบไฟเป็นแค่สตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็มีไฟหน้าไฟท้ายเท่านั้นนะครับผม ส่วนหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ครับผม ก็จะมีแผ่นชาร์จนะครับ ใช้ของเดิม ก็คือใช้แผ่นชาร์จ แล้วก็เป็นกล่อง CDI นะครับ กล่องไฟ ครับผม ที่เติมเข้ามาก็คือเป็นสวิตช์ กุญแจบิดสตาร์ทนะครับ จริงๆ อันนี้จะเป็นสวิตช์กุญแจแบบบิดสตาร์ทได้นะครับ ก็คือเนี่ยบิดสตาร์ทได้เป็นของรถตุ๊กๆนะครับผม แต่นี้เราใช้แค่ on off นะครับ ส่วนอันนี้ที่เราจะพ่วงเสริมเข้าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกล่องม่วงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสำหรับใช้โหลดไฟนะครับ มัน ใช้แทนแบตได้เลยนะครับผม ลูกค้าคันนี้จะไม่ใส่แบตนะครับ ก็คือป้องกันไฟหน้าขาด ไฟท้ายขาดนะครับ ตัวนี้มีเดินสายอะไรบ้างนะครับผม อันนี้หลักๆเลยคือ สายเส้นนี้นะครับ จะขึ้นมาจากเครื่องนะครับ ก็คือสายจากมัดไฟเป็นเข้าแผ่นชาร์จนะครับผม สายเส้นนี้เข้าแผ่นชาร์จโดยตรงเลย นะครับ ที่ขึ้นมาจากเครื่องเส้นที่2ก็คือเป็นเส้น pulser นะครับ pulser ตัวล่าง
มาจากกล่อง
ขึ้นจากตัวนี้หัวเนี้ยจะขึ้นมาจากเครื่องนะครับ เข้ากล่อง ลูกค้าที่เอา ส่งมาให้ย่อนะครับ โดยที่ไม่ได้เอาตัวรถมา ผมจะเผื่อสายไปให้นะครับผม ลูกค้าไปวนใส่ได้เลยนะครับ หรือจะไป ย่อให้มันพอดีกับตัวรถก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะเดินระบบไฟใช่ไหม เราก็จะเอา สายนี้นะครับผม สายเส้นสีแดงนะครับ ที่เป็นสายไฟออก จาก แผ่นชาร์จนะครับผม เราจะเข้าที่สวิตช์กุญแจนะครับ เนี่ยสวิตช์กุญแจมันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ มี B นะครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะ B แล้วก็ IG นะครับ ST ST นี่คือ start นะครับ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเอา start มือออกนะครับผม ที่ผมเดินก็คือจะมีสายเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ เข้าไปที่ B นะครับ พอเวลาเราบิดกุญแจนะครับ มันก็จะออกที่ IG นะครับ ignition นะครับผม เพื่อออกไปที่กล่องสีม่วงนะครับ ทีนี้แหละจุดกระจายไฟก็คือจะอยู่ที่กล่องม่วงทั้งหมดเลยนะครับผม กล่องม่วงก็จะมี ไฟเข้า1เส้นนะครับ มีไฟเข้าจากสวิตช์กุญแจ1เส้น แล้วก็จะมีไฟเข้าที่ กล่อง CDI อีก1เส้นนะครับ ก็คือออกจากกล่องม่วงเข้า CDI นะครับ แล้วก็มีออกจากกล่องม่วงอีก2เส้นก็คือไฟหน้าไฟท้ายนะครับ อันนี้ผมจะ เดินไปเผื่อให้ลูกค้าไว้เลยนะครับ เดินยาวแบบหน้าท้ายเลยนะครับผม แล้วก็สายกาวทุกตัวนะครับ สายกาวแผ่นอย่างสายกาวแผ่นชาร์จเนี่ยผมจะมาเอา ลงที่หลังแผ่นชาร์จเลยนะครับ ก็คือแผ่นชาร์จตัวเนี้ยเราจะติดกับโครงตัวรถอยู่แล้วนะครับ ก็คือให้มันลงกาวจุดนี้ไปเลยเป็นจุดเดียวนะครับผม สายกาวก็จะมี3เส้นนะครับ 1ก็คือของแผ่นชาร์จเองนะครับผม สายกาวของแผ่นชาร์จเองนะครับ ส่วนเส้นที่2ก็จะมาเป็นสายกาวจากกล่องม่วงนะครับผม สายขั้วลบนะครับ เราจะเข้าจุดนี้เหมือนกัน และเส้นที่3ก็คือเราจะมาจากกล่องไฟนะครับ กล่องไฟเราก็จะมีลงกาว1ตัวนะครับผม เส้นนี่ก็คือกล่องไฟ นะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ระบบจะมีประมาณนี้นะครับผม ระบบการ เป็นรถสำหรับรถสตาร์ทเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ